องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมขบวนแห่พระกับศาลเจ้าสะปำเพื่อสืบสานประเพณีถือศีลกินผักประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนายบุญเสริมสุวรรณรัตภูมิที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายสาโรจน์อังคณาพิลาศสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและนางสาววิสันสยาพลสิ้นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมขบวนแห่พระรอบตัวเมืองภูเก็ตกับศาลเจ้ากวนเต้กุ้นสะปำโดยได้ขับรถสามล้อแจกไอติมหรือแก๊สเหลงบ้านเราให้กับพี่น้องประชาชนชาวภูเก็ตและนักท่องเที่ยวที่มาชมขบวนตลอดเส้นทางเพื่อสืบสานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตที่มีขึ้นในระหว่างวันที่ สิบห้า กันยายนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำหรับประเพณีถือศีลกินผักเจี๊ยชายได้เริ่มขึ้นครั้งแรกที่หมู่บ้านไล่ทูหรือในทูซึ่งเป็นหมู่บ้านกะทูตำบลกะทูจังหวัดภูเก็ตคนจีนในกะทูสมัยนั้นมีความเชื่อและศรัทธาในพระจีนซึ่งประกอบด้วยเซียนหรือเทวดาหลายองค์ตามลัทธิเต๋าที่ตนนับถือเมื่อมาบุกเบิกพื้นที่ทำมาหากินจึงหาวิธีแก้ไขทุกภัยธรรมชาติต่างๆโดยการอัญเชิญพระหรือเจ้าแต่ละองค์ที่ตนนับถือมากราบไหว้บูชาให้คุ้มครองปกป้องรักษาตนและครอบครัวท้องถิ่นที่ตนอาศัยอยู่ให้ร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วกันต่อมาได้มีคณะงิ้วเดินทางมาจากเมืองจีนมาปักหลักแสดงอยู่ที่บ้านกะทูแต่ผู้แสดงในคณะงิ้วเกิดเจ็บป่วยขึ้นจึงมีความเชื่อว่าพวกตนละเลยไม่ได้ประกอบพิธีกินผักซึ่งเคยกระทำเป็นประจำทุกปีที่เมืองจีนจึงตกลงกันประกอบพิธีกินผักขึ้นที่โรงงิวภายหลังการประกอบพิธีกินผักที่โรงงิวเสร็จแล้วโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็หายไปจนหมดสิ้นสร้างความประหลาดใจให้ชาวกะทูเป็นอย่างมากจึงนำวิธีการประกอบพิธีกินผักเพื่อประกอบพิธีถือศีลกินผักในชุมชนชาวกะทูและได้เริ่มพิธีกินผักที่บ้านกะทูตั้งแต่วันขึ้นหนึ่งค่ำไปจนถึงวันขึ้นเก้าค่ำรวมเก้าวันเก้าคืนเพื่อการถือศีลปฏิบัติธรรมชำระร่างกายและจิตใจให้บริสุทธิ์สร้างความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัวและท้องถิ่น